คำสาปยูนิคอร์นกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วอาณาจักรเล็กๆแห่งหนึ่ง
ในอาณาจักร
ซึ่งอยู่ลึกเข้าไปในป่าดงดิบ มีราชาและราชินีที่ครองราชย์ด้วยความโหดเหี้ยม พวกเขาได้ยินเล่าขานกันว่าสามารถจับยูนิคอร์นและดื่มเลือดของมันทำให้ชีวิตเป็นอมตะ
หาก จะ
วันหนึ่ง ราชาได้ส่งทหารกล้าตามล่ายูนิคอร์นจนในที่สุด
ไป
พวกเขาก็พบกับมัน ยูนิคอร์นนั้นงดงามและสง่า แต่กลับมีแววตาที่ซ่อนความมืดมนอยู่ เมื่อยูนิคอร์นถูกจับและนำตัวไปยังพระราชวัง ราชินีรีบสั่งให้นำมีดมากรีดที่คอของมัน ทว่าทันใดนั้น ยูนิคอร์นก็พูดขึ้นว่าผู้ที่ดื่มเลือดข้าจะได้รับสิ่งที่ปรารถนา แต่ต้องแลกด้วยสิ่งสำคัญยิ่งกว่า ราชาและราชินีไม่ฟัง เตรียมดื่มเลือดของมัน แต่ทันทีที่หยดแรกสัมผัสริมฝีปากของพวกเขา ร่างกายก็กลับกลายเป็นหินในทันที ยูนิคอร์นหัวเราะเบาๆ ก่อนที่จะสลายกลายเป็นฝุ่นที่พัดไปตามสายลม พร้อมกับเสียงกระซิบว่าความโลภนั้นนำมาซึ่งความพินาศเสมอ